อบครึ่งอะค่ะ บางกะปิกับตลิ่งชัน รวมถึงโรคไข้ปวดข้อยุงลายเนี่ย สองพัน กว่าคนนะคะ เป็นกรุงเทพสักร้อยกว่าคน จอมทองประเวศธนบุรี สามโรคนี้ยุงลายเป็นพาหะทั้งสิ้น ไวรัสซิก้าเนี่ยมันเคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะที่ระบาดกันเยอะที่ต่างประเทศ ที่มันจะส่งผลกระทบเนี่ยคือสำหรับหญิงที่ตั้งครรภ์นี่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
เคยสงสัยกันไหมคะ ว่าปูนกินหมากสามารถฆ่าลูกยุงได้หรือไม่ ไปดูกันค่ะ
ปัจจัยที่ยุงลายอยู่รอดได้นะคะ ก็จะมีอยู่สามปัจจัย ปัจจัยแรกคือเรื่องอุณหภูมิ ปัจจัยที่สองคืออาหาร และปัจจัยที่สามก็คือความเป็นกรดด่างในน้ำ
น้ำทั่วไปจะมีค่าความเป็นกรดด่างหรือ พี เอช เท่ากับ ห้าถึงหก เป็นค่ากลางๆ ซึ่งลูกน้ำจะอยู่ไม่ได้ถ้าน้ำมีค่าด่างสูง
ซึ่งปูนแดงมีฤทธิ์เป็นด่าง
One hour later.
รวมทั้งสารละลายปูนแดงจะละลายลอยขึ้นชาผิวน้ำ ทำให้ลูกน้ำเจาะผ่านขึ้นไป หายใจไม่ได้ขณะเดียวกันตัวยุงลายก็ไม่สามารถวางไข่ลงในน้ำได้ จะทำให้น้ำมีค่าความเป็นกรดด่างสูงขึ้น ซึ่งเป็นสภาวะที่ไม่เหมาะต่อการอยู่รอดของยุงลาย ยับยั้งการเจริญเติบโตของลูกน้ำยุงลาย